เธอมานั่งหลังกับลูกปะ
เฮ้ย แล้วใครขับ
เอาแล้วใครกลับอ่ะ
เออ
แม่ขับ แม่ขับ แม่ขับเถอะ
เดินสวนลานจอดรถมานะคะ ว้าว มาเร็ว ทางแยกกันนะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เลี้ยวไหนอ่ะ116หาดิ110ขอบคุณค่ะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ11ไปเรื่อยๆ J1 ไหนพาแม่ไปซิ116อยู่ตรงไหน
เย้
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 โอ้ไม่อยู่ข้างหน้าเลยเหรอ
เย้
มันไม่อยู่ข้างหน้า
เฮ้ยมีสระน้ำด้วย
เฮ้ยน้ำเลย
เดินไปอันนี้ห้องของเรานะคะอันนี้ห้องของเรา เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูห้องของเราหรือว่าจะพาไปดูสระว่ายน้ำก่อน
เฮ้ย ขึ้นห้องเลยเหรอวะไปก่อนดิ
เกาะวัง อันนี้มุมถ่ายรูปใช่ไหม
เฮ้ย
จริงๆมันต้องมีน้ำ
ต้องมีน้ำ
อ้าวเขากั้นไว้อย่างนี้แปลว่าต้องมีสระว่ายน้ำตรงนี้
เฮ้ย ไม่มีนี่ด้วย
อันนี้คือ
นี่ด้วย เออนะเขาเล่นนั่นอยู่
ทำไมเราไม่อยู่ห้องข้างหน้าหน้าพี่หนึ่ง
เล่นว่าว เล่นว่าวอยู่
ทำไมห้องมันไม่อยู่ข้างหน้าสระ พอ อ๋อห้องมัน อันนี้ก็คือเรามานั่งเล่นกันนะคะ โอ้ห้องข้างหน้าโอเคนะวิวที่เราจะไปข้างนอกยังไงอ่ะพี่หนึ่ง มันเดินไม่ทะลุกันหรอหรือว่า เดินลงตรงนี้เหรอ เป็นสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมอะนะ เป็นไงบ้าง โอเคไหมสงสัยใต้เนี้ยมันเป็น น้ำทะเลซอกเข้ามาแน่ๆเลย
อยากเล่นน้ำก่อนเลยนะ
โอ้โหพูดเพราะๆหน่อยสิลูก
อ่ะดูในห้องซิเป็นไงบ้างที่แม่จอง แจ่มป่ะ
ได้เรื่องหรือเปล่า
เปิดได้เลย
เปิดแล้ว
เอ้ยโอ้โหเป็นไงอ่ะมาอ้วนขึ้นเถอะไหนถอดรองเท้าเขารีบเลย
ยังเจ๋ง
กลัวรองเท้านี่
ว้าวพื้นกรอบครับผมพื้นไขมัน
โอ้ยังเจ๋ง
เปิดแอร์ได้เลยเขาบอก
ยังเจ๋ง
อันนี้คือที่นอนหยกนะคะ อันนี้คือที่นอน แม่กับพ่อ
ยัง
อันเดิน
กับป๊าป๊า
กับวัน
แล้วก็กับ J1
โอ้ยังเจ๋งเลย
แล้วก็กับ 1J โอ้ 1J ไปนอนกับพี่หยกดีกว่า
อยากไปเล่นน้ำอ่ะ
ว้าว ห้องน้ำนะคะ อ๋อลากกระเป๋ามาไว้ในห้องน้ำได้เลย มันอยู่ใน ห้อง โซนเดียวกัน โอ้ไฟอยู่ตรงไหนอะ เปิดไฟให้แม่หน่อย
ไฟอยู่ตรงนู้นหน้ากระจก No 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 พี่เจ no no ครับ no no no
อันนี้สว่างสุดเท่านี้ใช่ไหม อันนี้ก็คือ โอ้โห เห็นไหมรูมันหายไปอ่ะ ไอตัวฝักมันหายไปอ่ะป๊าป๊า
จ๋า
ตัวฝักมันหายไป ตัว ฝัก
ว้าว
มันหายวะเนี่ย มันไม่ใช่แกลนขนาดนี้
จุย
สู้กันแล้วครับพี่น้องครับ เอาครับ เล่นซ่อนแอบไหมเล่นซ่อนแอบไหม
ได้เลย
ใครจะเป็น
เที่ยว
ใครเป็น
เที่ยว เที่ยว
เดี๋ยวแม่เป็นให้ก็ได้ แม่นับนะ ทุกคนไปหา ทุกคนไปแอบ โอ้ย เล่นมุก 1 2 3เอายัง
แล้ว
เอาเลยนะ อยู่ไหนนะ J1 อยู่ไหนนะอ้วน J1 อยู่ไหน อ้วนช่วยแม่หาหน่อย อ้วน J1 อยู่ไหน J1 อยู่ไหนนะ 1J อยู่ไหนนะ ไม่เห็นมีเลยอ่ะอยู่ไหนนะ เอา 1J พี่ J1 อยู่ไหนนะ อยู่ในผ้าห่มเหรอ เห็นไหมอ่ะ พี่หนึ่งอยู่ไหน ห้องน้ำหรือเปล่านะ จ๊ะเอ๋ ไม่มี อุ๊ย เห็นขาลำไร อะไรเนี่ย ตัวอะไรอยู่ในเนี้ย
โห
โป้งพี่โยก
คนแรกเลยอ่ะ
เอาแล้วเจ็บวันอ่ะ
เอาออกยังไงวะ
อ้าว โป้งเจวัน แอบอยู่ใต้เตียงกันนี่เอง โอ้โห
เขาจะออกมาได้แล้ว
อ้วนบอกให้ไปหาในผ้าห่ม
โอเค
อ๋อ
ตาเป็นเดือนแล้ว ตาเดือนแล้ว ตาจีวันเลย
เฮ้ยอ้วนอย่าเข้าไปลูกดูพี่อ่ะ
ตกลงตาใครตาพี่หยกหรือตาจีวัน ตาเดือนแล้ว อ่ะตาจีวันเหรอ จีวันเป็นเหรอแม่ไปแอบ
แม่แอบ เอา
เดี๋ยวไปแอบ
เจวันหลับตาที่โต๊ะเนี่ยหลับตาก่อน
เดี๋ยวนะ
นับก่อน นับนะ
วัน
เออไม่ทันเขา พี่หนึ่ง จูเนียร์อยู่ตรงนี้
ก็แล้ว
ไอ้อ้วนอ่ะมันมาเลื่อนออกไปเฉยเลย มันเลื่อนกระเป๋าออกไปเฉยเลย โอ้โห
ตาใคร
พี่โกงมากเลยอ่ะ
ตาหยกตาหยก ตาพี่หยกเหรอ
คือแบบหยิบกระเป๋าอ่ะแล้วก็เลื่อนออกอ้าวแล้วก็เรื่องเกาะกำบังหายไปไหน
เรา
ไหนดิ
อ้วนไม่ซ่อนดิ
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะ ยัง
เอาเลย
ตัวล
เอาเห็นได้ไงวะ
ไอ้นี่
ตัวออกจะเล็กอะอยู่หลัง J1 อีกนะ
ใหญ่อย่างอ่ะ ทำเป็นไม่รู้
ไหนแม่ต้องสัมผัสเตียงหน่อยว่าคืนนี้แม่จะนอนได้ไหม โอ้ย โอเคแต่เมื่อไหร่แอร์จะเย็นอ่ะ
โอ้โห
อยากเล่นน้ำ
มาดิ
โอเค
ต้องมีเสื้อผ้าไหม ต้องมีชูชีพไหม
ตอนแรกก็จะเย็นดีอยู่แล้วตรงนี้เหมือนเริ่มใหม่เลย
เหรอ
แต่ว่าผมไม่เอา
น่าไปเดี๋ยวป้าไปเดี๋ยวป้าพาไปเดี๋ยวป้าพาไปแป๊บนึง อ๋อ
แม่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ นั่งร่มๆอยู่ตรงนี้ดีกว่านี่ตรงนี้ก็ร่มป่ะวะ จับน้องสิเอาโทรศัพท์วางก็ลงเก้าอี้ดิ มือเดียวลากน้องกันนะ
เอาเจไม่ใส่ชีพเหรอลูก
มาหาแม่มาแต่งตัวพี่เจมานี่มานี่ พี่เจ เปลี่ยนชุดก่อน ชุดไม่ใช่ชุดว่ายน้ำเขาไม่ให้ลงสระ เขาไม่ให้ลงสระ เร็วๆ มาเปลี่ยนชุดก่อนครับ พี่เจเขาว่ายน้ำเป็น โอ้โหใส่ชูชีพว่ายยังไม่เป็นมานี่มานี่มาพี่เจ พี่เจป๊าป๊าจะอัดคลิปนะ ว่ายไม่ได้อ้วนว่ายไม่ได้ แต่งตัวก่อนเลยโอ้ยเก่งจังเลย
อ้าว
มันเจ
J1 ทำอะไร
กระโดด
เฮ้ย แอบกระตูดในน้ำเหรอ ฮะ ก็ถ่าย
น้ำไปแล้ว
ดำน้ำยังไงดำน้ำไง
โอ้ยนั่งตรงนี้ก็ได้นะ
แค่เนี้ย ทะเลสีดำ
ปิดมาแล้วเหรอ
ทำให้ฉันกลัว
แจ้ง นั่งได้อยู่นะก็นั่งปาร์ตี้เล็กๆ จะได้เล่นแบบว่า เฮ้ยตรงนี้เย็น แดดตรง เขาก็เดินมาไปเรื่อย
ก็ใช่ไง
เฮ้ยแต่ว่า
ก็จอดตรงนู้นแหละเขาก็มาทางนี้ก็
แต่มันร้อนปะ
นางโยกทักทายหน่อยครับ
โอ้นี่ด้วยนี่ มีเล่นด้วยเหรอ
แม่ไปหาท่านนี่
อ้วน เจ นางโยกทักทายหน่อยครับ
โอ้นี่ด้วยนี่ มีเล่นด้วยเหรอ
อ้วน เจ J1 ครับ
ผมอยากไปรถไฟกอซิลล่า
ตอนเย็นเดี๋ยวตอนเย็นพาป้าไปกองทรายนู้น ตอนเย็น
อยากไปหาตุ๊กตากอซิลล่ามั่ง
โอเค
อยากหิวข้าวป้อนข้าวอ้วนก่อน อุ๊ยอุ๊ยอ้า เดี๋ยววันเป่าใหม่ ถูกต้อง เดี๋ยววันเป่าต่ำๆเลยลูก อ้วนวิ่งดูไม่ทันสักอันเลย รองเท้ามันไม่ได้ใครเอารองเท้าใหญ่มาให้อ้วนเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเย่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 
<laughs> ดูปากดูปากดูปาก
ทำเป็นปลาทองเลย
<laughs> ดูปากดูปาก ดูปาก <laughs>
ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
ดูปาก
ที่รักตรงฉันมันร้อนอ่ะเธอนั่งมุมดีไปนะ
ไปลูกปั๊มเดินเดินอ้วนเดิน
อย่าตามใจน้อง
เดินไม่เข็นหรอกลูกไม่ตามใจ เดินถ้าไปก็เดิน มันก็ไม่ต้องไป
ไม่ลงกับ
มันก็ไม่ต้องไปแล้วกัน
อาบ้าไปกับหนูเลย
เอาไปไปงั้นแล้วแต่ไม่ไปก็ไม่ต้องไป เดินเดิน
โอ้ย เดิน
เดิน
โอ้ยป๊าป๊าไปแล้ว
ไปดีกว่า ไปไป วันนี้เราจะไปเที่ยวไหนกัน
เราไปเที่ยวทะเล
ตรงไหนทะเล
ตรงนู้น
เหรอ โอ้โหสวยไหมลูก
สวยครับ
ไหนครับเหรอ แล้วรออ้วนก่อนไหมเนี่ย อ้วน <laughs> ไปลูก
แล้วจระเข้อยู่ไหมเนี่ย
มีไหม J1 ว่ามีไหมลองจอดดูก่อนไหม
มีครับ
เหรอ มันมีจระเข้เหรอ
มีปลาฉลามด้วย มีปลาฉลามกับจระเข้จุบกัน
เหรอจุ๊บกัน
ใช่
<laughs> ปลาอะไรนะ
ปลาฉลามกับจระเข้แล้วก็จุบกัน
จุ๊บเกลือน ลงได้ ถองเท้าถองเท้า นั่งเลย นั่งเลยนั่งเลยอ้วนนั่งเลย นั่งเลย
เปลี่ยนชุดเหรอ
เดี๋ยวเปลี่ยนชุดเดี๋ยวป๊าเปลี่ยนชุดอยู่แล้วนั่งเลยนั่งเลย นอนเลยนอนเลย นอนเลยนอนเลย นอนเลย
เราไปเล่นตรงนั้นกว่า
เจวันตักมาให้น้องด้วยเลยกระป๋องหนึ่ง J1 ตักสองกระป๋องเลยเนี่ยมันมีสองกระป๋อง J1 ตักให้น้องกระป๋องหนึ่งดิ
ไม่ รอ มาเร็ว ฮัลโหล 1 2 3 2 โอ้ย
ฮัลโหล
โอ้ยอะไรเจ็บอ่ะ
ฮัลโหล
โอ้ยอะไรผมคันไปหมดแล้วยุงมันกัน
ต้องไปอาบน้ำ
โอเคโอเคแล้วก็เข้าไป จริงเด็ก ตอนเด็กๆอ่ะโคตรสุด โคตรเลี้ยงง่ายโคตรสมบัติ ไม่รู้ทำไมโตมาแม่งโกรธ
อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยบ๊ายบาย